สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนรินยอมเปิดปากแล้วหลังโดนเค้นจนทนไม่ไหวขอโทษที่ผมไม่ได้พูดความจริงเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนทีมข่าวลงพื้นที่หมู่บ้านมะนาวตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารแต่ภรรยาของนายนรินปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์อ้างว่าป่วยจากนั้นได้ทานยาให้ผู้สื่อข่าวดูก่อนนอนหลับไปเลยนายนรินเชื้อคมตาซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีอนาจารหลานสาวเปิดเผยว่าวันที่สิบพฤษภาคมหกสามตนไปกับนายแอมจริงซึ่งไปที่สวนมันสำปะหลังของนายแอมโดยไปหาของป่าจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนก็กลับบ้านวันดังกล่าวใส่กางเกงขาสั้นเสื้อโปโลสีดำจากนั้นวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมตนเองก็อยู่ที่บ้านตลอดและช่วงบ่ายๆก็ออกไปที่สวนกล้วยแถวๆบ้านซึ่งอยู่ฝั่งวัดกกอกไม่ได้ไกลจากบ้านจากนั้นก็กลับมาที่บ้านนอนอยู่ที่บ้านทั้งวันวันนั้นตนใส่เสื้อกางเกงลายทหารที่ใส่วันนี้ไม่ได้สวมเสื้อส่วนเรื่องหลานสาวขอยืนยันว่าไม่ได้ทำไม่ได้ก่อเหตุจนถึงวันนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับพี่ชายตนไม่ได้รู้สึกโกรธและยังไม่เคยคุยวันเกิดเหตุตนก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนส่วนรถจักรยานตนไม่เคยปั่นไปในหมู่บ้านหากปั่นก็อยู่แค่ฝั่งบ้านของตนยอมรับส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่บ้านตนจะออกไปสวนหลังบ้านส่วนชุดกางเกงดำเสื้อแขนยาวสีดำตนไม่มีในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนางขวัญใจได้ออกไปตามหาน้องชมพู่ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทียืนยันว่าวันดังกล่าวไม่ได้เห็นนายนรินทร์เลยแต่มาเห็นนายนรินทร์อีกครั้งในวันที่สิบสองพฤษภาคมช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาเห็นเพียงแค่ช่วงสั้นๆโดยตนเดินไปตามถนนเพื่อตามหาน้องชมพู่และพบว่านายนรินทร์ขี่รถจักรยานสีแดงสวนมุ่งหน้าเข้าบ้านละแวกหน้าโรงเรียนบ้านกกอกแต่ไม่ทราบว่านายนรินทร์ขี่มาจากที่ไหนคาดว่าคงจะกลับเข้าบ้านทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสาวขวัญใจเชื้อตาพระผู้ที่พบเห็นนายนรินทร์ในวันที่สิบสองพฤษภาคมนางสาวขวัญใจให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา สิบสามนาฬิการะหว่างที่ตนกำลังเดินเท้าออกตามหาน้องชมพู่กับชาวบ้านอีกประมาณหกคนก่อนที่จะถึงหน้าโรงเรียนกกอกตนเองก็เห็นนายนรินทร์ขับรถจักรยานยนต์ผ่านตนไปแล้วมุ่งหน้าเข้าบ้านของเขาที่อยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านกกอกประมาณห้าร้อยเมตรตอนที่ตนเจอนายนรินทร์นั้นตนก็จำไม่ได้ว่านายนรินทร์แต่งกายอย่างไรเนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายวันแล้วนางสาวขวัญใจเล่าต่อว่าตนเห็นนายนรินทร์ขี่รถเข้าบ้านของเขาและยืนยันว่านายนรินทร์ไม่ได้ขับเข้าไปในโรงเรียนแล้วออกหลังป่าแต่อย่างใดและตนก็อยากให้ข่าวไม่ออกเกินความเป็นจริงด้วยทั้งนี้นายนรินทร์เชื้อคมตาให้สัมภาษณ์อีกครั้งว่าวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาที่มีคนเห็นตนช่วงนั้นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาตนออกไปฝั่งนาหลวงซึ่งอยู่ด้านของภูผาพางเอาลูกออสไปเสียบล้อที่รูปลาไหล โดยเดินทางไปคนเดียวในนั้นได้ปลาไหลมาสองตัวตนก็กลับเข้าบ้านมาทำกับข้าวจนกระทั่งช่วงเย็นๆก็ออกไปหาผักหวานฝั่งภูผาพางซึ่งวันนั้นตนใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นต่อมาทีมข่าวได้ทดสอบขี่รถจักรยานยนต์เพื่อจำลองเหตุการณ์ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่นางสาวขวัญใจเจอนายนรินทร์บริเวณถนนก่อนถึงหน้าโรงเรียนบ้านกกอกทีมข่าวทดสอบขี่รถจักรยานยนต์จากจุดที่นางสาวขวัญใจเจอกับนายนรินทร์โดยขับผ่านโรงเรียนมาประมาณสามร้อยเมตรแล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยบ้านนายนรินทร์จากนั้นก็ขับต่อไปอีกสองร้อยเมตรก็พบกับบ้านนายนรินทร์โดยเส้นทางนี้จะผ่านบ้านสองหลังซึ่งเส้นทางนี้ใช้เวลาประมาณสามนาทีขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ